คนถามกันมาเยอะมากเรื่องเกี่ยวกับกุ้งยิงวันนี้หมอก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ หมอนุ่น Good Eye นะคะ กลับมาอีกครั้งนะคะในช่วงหมอว่างพาทอล์คค่ะ โอเค กุ้งยิงในอดีตเนี่ยเราก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ เป็นโรคที่เราแบบไปแอบดูคนอาบน้ำหรือเปล่า หรือว่าไปแบบดูหนังอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ถูกต้อง กุ้งยิงเนี่ยเป็นภาวะที่บริเวณต่อมไขมันที่เปลือกตา มีภาวะอุดตัน พออุดตันปุ๊บเนี่ยมีเชื้อโรคไปสะสม ปัจจัยเสี่ยงก็คืออย่างเช่นมือเราสกปรก แล้วก็ไปถูๆหรือว่าไปขยี้ตาเนี่ยก็อาจจะทำให้มีเชื้อโรคไปอยู่ตรงตำแหน่งนั้นได้นะคะ หรือว่าบางคนใส่คอนแทคเลนส์มือไม่สะอาดเนี่ยค่ะ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ โอเค ทีนี้มาพูดถึงเรื่องอาการกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นเนี่ยก็แบ่งเป็นหลายระยะด้วยกันนะ ถ้าเป็นระยะแรกๆ บางคนเนี่ยก็จะรู้สึกเหมือนมีอะไรอยู่ในตา เจ็บๆตาเล็กๆ แต่ว่าก็ไม่ได้เห็นอะไรผิดปกตินะคะ นี่ก็เป็นระยะเริ่มต้น ถ้าเป็นเยอะขึ้นมาหน่อยก็อาจจะมีบวม แดง กดเจ็บ หรือว่าปวดได้นะคะ บริเวณเปลือกตา แล้วถ้าเป็นมากขึ้นนะคะ เราอาจจะเห็นคล้ายๆกับเป็นตุ่มสิวอยู่บริเวณเปลือกตาเนี่ยค่ะ ซึ่งวิธีการรักษาเนี่ยก็จะแบ่งได้เป็นหลายอย่างด้วยกันนะคะ ถ้าสมมติเป็นไม่ได้เยอะมาก หมอก็จะแนะนำให้ประคบอุ่นที่เปลือกตาก่อนนะคะ อย่างที่สองเลยก็คือการให้ยาฆ่าเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การหยอด การป้ายอะไรเงี้ยค่ะ ก็สามารถช่วยได้ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นมากๆเลยค่ะ เป็นหัวหนองเป่งขึ้นมา อันนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่ามันแตกเอง แตกออกไม่หมด ก็อาจจะทำให้มีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้ ถ้าเห็นหัวหนองแล้ว อันนี้ค่ะ หมอแนะนำว่าให้เข้ามาพบจักษุแพทย์นะคะ เพื่อกรีดระบายหนองค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้ ถ้ามีใครมีคำถามสงสัย ก็สามารถสอบถามหมอมาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ